สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรมาปลูกตอเสมานะคะ เป็นตอเสมาเหี่ยวๆนะคะ ที่มุมเกษตรเนี่ย รื้อเขาไว้ตั้งนานนะคะ แล้วก็พอ เห็นไหมสภาพเขาแย่มากนะคะ แต่พอเราเอามาลงแปลงเนี่ยเขาก็ดูดีขึ้นมาทันทีนะคะเนาะ จะให้ดูนะคะ นี่ก็จะเป็นตอที่สภาพแย่นะคะ แย่มากๆนะคะ แต่พอเราเอามาลงแปลงเนี่ย เขาก็เหมือนจะดูสวยขึ้นนะคะ อีกสักพักหนึ่งนะคะเขาฟื้นตัวเขาน่าจะสวยกว่านี้นะคะ นี่ก็เป็นต้นใหญ่ๆนะคะ ที่เขาเหี่ยวมากๆ นี่นะคะ สภาพแต่ละต้นนะคะ ก็ให้ดูบรรยากาศเฉยๆนะคะ แล้วก็จะได้แบบ ถ่ายคลิปเก็บไว้เป็นข้อมูลด้วยนะคะ หลังจากที่เขาฟื้นตัวเนาะเราจะได้ย้อนกลับมาดูนะคะ ว่าสภาพเขาแย่แค่ไหนนะคะ วันแรกที่เราปลูกนะคะ นี่ก็เป็นตอเสมาทั้งหมดนะคะสำหรับแปลงนี้นะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะ ปลูกให้เพื่อนๆดูนิดนึงนะคะ อันนี้จะเป็นตอที่มุมเกษตรรื้อเอาไว้นะคะ ดูจากสภาพในตะกร้าแล้วค่อนข้างที่จะแย่เลยทีเดียวนะคะ แต่พอเราปลูกเนี่ยเขาก็ดูดีขึ้น เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า ด้านที่เขาโดนแดดเนี่ยเขาก็จะสีแบบนี้ก็จริงนะคะ แต่อีกด้านหนึ่งเขายังเขียวอยู่เห็นไหม อีกด้านหนึ่งเนี่ยผิวเขายังสวยอยู่นะคะ อย่างต้นนี้นะคะ เหี่ยวอย่างนี้ แต่ว่าอีกด้านหนึ่งเขาก็ยังสวยอยู่นะคะ รากเขามากันหมดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเอาไปลงแปลงปุ๊บเนี่ย เราก็จะเห็นทั้ง ที่เป็นสีเขียวแล้วก็ที่เป็นสีเหลืองที่เขาโดนแดดเผานะคะ มันก็จะดูดีขึ้นนะคะเนาะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะปลูกแถวหนึ่งให้เพื่อนๆดูนะคะ ยังไงก็มาดูแล้วก็ดูบรรยากาศการปลูกไปด้วยเลยนะคะ พอดีฝนเพิ่งตกไปนะคะ แล้วก็ ดินค่อนข้างที่จะ เปียกนิดนึงนะคะ อันดับแรกเลยเราก็ต้องทำร่องก่อนนะคะ ถ้าเราปลูกทีละต้นก็ได้ แต่ว่าค่อนข้างที่จะยากนะคะ เพราะว่ามุมเกษตรปลูกถี่ๆแบบนี้เนาะ จะได้แบบไม่เปลืองน้ำนะคะ แต่ถ้าใครที่จะปลูกห่างๆก็ดีนะคะ เพราะว่า ห่างๆเนี่ยเวลาที่เขาโตมาเขาจะไม่เบียดกันนะคะ แต่มุมเกษตรก็ปลูกถี่ๆเพื่อที่จะประหยัดน้ำนะคะ เพราะว่ามุมเกษตรใช้เป็นน้ำประปาในการรดเนาะ ที่สวนมุมเกษตรไม่มีแหล่งน้ำนะคะ ขุดเป็นร่องก่อน ก้อนหินก็เอาออกนอกแปลงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บอีกทีหนึ่งนะคะ จากนั้นก็จะเอาเสมามาเรียง แล้วก็ กดดินนิดนึงนะคะ ให้เขาแน่นนะ เขาจะได้ไม่ล้ม เพราะว่าใบเสมาค่อนข้างใหญ่นะคะ ถ้าเราไม่กดให้แน่นเนี่ย ลมพัดมานิดเดียวเขาก็ล้มแล้วนะคะ แพทใหญ่ๆแบบนี้เราก็ปลูกลงไปเลยนะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ วิธีการปลูกนะคะ นี่มุมเกษตรก็จะปลูกถี่ๆแบบนี้เลยนะคะ แต่ถ้าใครที่จะปลูกห่างๆก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าห่างๆเนี่ยเราต้องมี พื้นที่เยอะนะคะ จริงๆพื้นที่มุมเกษตรก็เยอะ แต่ว่า สำคัญที่สุดก็คือถ้าเราปลูกห่างๆเนี่ยจะใช้พื้นที่เยอะแล้วเวลาที่เราต้องดูแลเขาเนี่ยเราต้องดูแลพื้นที่กว้างๆแบบนี้ก็จะเสียเวลานะคะ มุมเกษตรก็เลยเสียเวลาแล้วก็เปลืองน้ำด้วยนะคะ มุมเกษตรก็เลย ปลูกเขาชิดๆกันแบบนี้แหละนะคะ เป็นธรรมชาติของเสมาเนี่ยเขาจะแบนๆเนาะ ใบของเขาจะแบนๆแล้วเวลาที่เขาเกิดเนี่ยเขาก็จะ คือธรรมชาติเนี่ยเขาสร้างมาแผ่นเล็กๆใช่ไหมพอเขาเบียดกันเขาก็จะหลบกันเองนะคะเขาสามารถที่จะหลบกันเองได้ไม่ใช่ว่าแบบเขาเบียดแล้วจะชนกันอะไรอย่างนี้นะคะก็คือเสมาเขาจะใบแบนๆแบบนี้เนาะแล้วตอนที่เขาเพิ่งเกิดเขาจะใบเล็กๆแบบนี้แล้วก็แบบพอเขาไปเจอเพื่อนเขาก็หลบอยู่แล้วนะคะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะเวลาที่เราจะ รดน้ำใส่ปุ๋ยหรือว่ากำจัดวัชพืชนะคะก็จะ ใช้พื้นที่น้อยนะคะเราก็จะดูแลรักษาเขาแบบยังไงอะ ไม่เยอะอะไม่เสียเวลานะคะแต่ถ้าใครที่อยากจะปลูกเป็น รอคือปลูกประดับอะไรเงี้ยหรือว่าอยากจะให้เขาต้นโตๆอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะปลูกห่างๆได้เนาะหรือว่าใครที่ทำฟอร์มเพื่อที่จะขายเป็นกออะไรเงี้ยก็ควรที่จะปลูกห่างๆนะคะแต่ของมุมเกษตรเนี่ยที่มุมเกษตรปลูกถี่ๆเพราะมุมเกษตรต้องการที่จะเอาไว้ใช้เป็นตอกราฟนะคะเพราะฉะนั้น ถ้าเขาโตขึ้นมุมเกษตรก็ต้องตัดเขามาใช้เป็นตอกราฟอยู่แล้วนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถึงฟอร์มเขาจะไม่สวยนะคะมุมเกษตรก็ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าไม่ได้ทำขายเป็นฟอร์มกอนะคะเนาะวันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศการปลูกตอเสมาของมุมเกษตรแค่นี้ก่อนนะคะจริงๆถ้าเมื่อกี้ฝนไม่ตกเนี่ยมุมเกษตรน่าจะปลูกเกือบจะหมดแล้วแหละนะคะพอดีฝนตกนะคะก็ยังเหลืออีกเยอะเลยนะคะอ่ะ ก็ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศแค่นี้ก่อนนะคะยังไงถ้าเพื่อนๆที่สนใจตอเสมานะคะหรือว่ากำลังศึกษาอยู่ก็สามารถที่จะ เข้ามาสอบถามกันได้นะคะหรือว่าใครที่มีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยงตอเสมานะคะก็สามารถที่จะคอมเมนต์แบ่งปันกันได้นะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ